สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เช้านี้ก็เช้าวันที่ วันเสาร์ที่สามสิบเอ็ดนะคะทำสวนก็เข้าสวนมา มาตัดหญ้าให้อะโวคาโด ไม่ใช่ตัดหญ้าติไดหญ้า ยังไม่มีเครื่องตัดหญ้าเครื่องตัดหญ้าเสีย ก็จะเข้าบ้านแล้วค่ะ ตอนนี้จะสิบ โอ้สายแล้ววันนี้ เช้ากินกาแฟมาก็เลยยังไม่หิวข้าว เลยจะเก็บมะนาวหน่อยค่ะมะนาวนี่โหน้ำเยอะนะคะ เม็ดเล็ดนิดเดียวเองค่ะ เมล็ดไม่เยอะ โอ้ ทำสวนก็ ดูนะคะ มะนาว ก็ดกกินไม่หมดค่ะ น้อยหนาก็ดก น้อยหนาก็ดกนะคะท่านผู้ชม อืม ลูกกำลังโต อืม อะโวคาโดต้นโน้นก็แทงยอดแล้วค่ะ ก่อนเข้าบ้านทำสวนมาเก็บนี่ค่ะ เรียกว่า ผักป่านะคะท่านผู้ชม เรียกว่าผักติ้วค่ะ นี่ค่ะ วันนี้ อืม ได้นี่ค่ะ ได้ผักติ้ว จะไปแกงใส่นั่นนะคะท่านผู้ชม แม่ส่งเห็ด เห็ดถอบมาให้ ประมาณโลหนึ่ง อืม ผักติ้วก็ต้น ต้นใหญ่มีสองต้นนะคะ สงสัยจะต้องตัดแล้วค่ะ วันนี้นำเลื่อยมาด้วยว่าจะตัดแต่ก็ ดายหญ้าเสร็จแล้วยัง ยังก่อนดีกว่า เพราะว่าอยากเข้าบ้านแล้วสายแล้ว จะต้องไปทำกับข้าว ค่ะ ทยอยสุกแล้วค่ะ ดูนะคะ สะเดาพอเด็ดยอดแล้วก็งามมากเลยค่ะท่านผู้ชม สะเดาทวาย โอ้ มียอดเดียว พอเด็ดออกมาได้หลายยอดเลยค่ะ คือเด็ดเด็ดยอดก็มีข้อดีอย่างนี้นะคะ ทำให้เขา แทงยอดค่ะ แทงยอดอย่างสวย อีกต้นหนึ่งยังไม่ยังไม่ได้เด็ด อืม มะไฟก็เขียวชอุ่มค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชม ทำสวน สวนรกมากเลย ก็กะว่า จะทำเท่าที่ทำได้ เหนื่อยก็พักอย่างเช่นวันนี้ ก็ทำนิดๆหน่อยๆ เหนื่อยก็จะพัก เหนื่อยก็จะพักแล้วค่ะ ฝรั่งก็มีลูกอยู่ อืม นี่ค่ะ ได้วันนี้มามุมนี้ค่ะท่านผู้ชม ย้ายมา ได้หญ้าแล้วก็คุมโคนต้นให้อะโวคาโดต้นนี้ ที่ปลูกด้วยเมล็ดค่ะ อืม ดูนะคะ อะโวคาโดนะคะ ต้นสามปี ขึ้นไปมีสามต้น มีสองต้น ต้นสี่ปีมีหนึ่งต้น ที่ปลูกด้วยเมล็ดนะคะ อันนี้ก็คือนี่ค่ะ ต้นนี้ ก็ปลูกด้วยเมล็ดนะคะ โตดีโตมาก ดีคลุมดินแล้วก็เด็ด เด็ดใบเขาให้โป่งๆหน่อยค่ะ นะคะท่านผู้ชมถ่ายไกลๆท่านผู้ชมดู คุมอย่างนี้ค่ะ อืม ก็กะว่านี่ค่ะเก็บไว้สามต้นให้ออกลูกด้วยเมล็ดนะคะ ก็นานแค่ไหนก็จะรอให้มันออกลูกค่ะ ส่วนต้นอื่นเราก็มีต้นพันธุ์ดีอยู่แล้ว อืม ทำสวนปลูกแตงกวา ก็มาดายหญ้า ให้แตงกวานิดนึง แต่คิดว่าน่าจะได้กินอยู่นะคะดูอย่างเงี้ยนี่ก็คืออะโวคาโดพบพระหนึ่งสี่ นี่ก็หลุมทุเรียนเก่าค่ะท่านผู้ชม อืมนะคะ ก็แทงยอดเร็วมากพบพระหนึ่งสี่ ถ่ายสองสามวันที่ผ่านมาก็เห็นความแตกต่างกันมากเลยค่ะ แล้วก็ มาดายหญ้าให้ทุเรียนด้วยค่ะ อืม ทุเรียนต้นนี้ อายุสามปีสี่ปีแล้วค่ะแต่ได้ต้นแค่นี้ ก็ไม่เป็นไร รอดก็รอดไม่รอดก็ไม่เป็นไร ทุเรียนนะคะ มาดูอะโวคาโดที่พรวนดินให้เขาแป๊บเดียวนะคะเขางามเร็วมาก ตัดกล้วยออกแล้ว นะคะท่านผู้ชม อันนี้พันธุ์ดีนะคะแต่ไม่แน่ใจว่าพันธุ์อะไร อะโวคาโดที่สั่งมาจากสวนลุงใหญ่ค่ะอันนี้ อืม แป๊บเดียว อืมโตเร็วมากเลย อืม อาจจะต้องตัดกิ่งแกงแต่แต่งกิ่งให้ไอ้ต้นเนี้ยมะปรางหน่อย กล้วยแป๊บเดียวก็ออกเครือแล้วค่ะ อืม ทำสวนก็จะจะเข้าบ้านแล้วค่ะ เพราะว่า ก็ทำได้แค่นี้ค่ะงาน ไม่ฝืนไม่ฝืนร่างกายถ้าเหนื่อยเราก็พัก แล้วก็ทำไม่เยอะ ทำแค่ออกกำลังกาย โอเคนะคะท่านผู้ชมทำสวนก็ฝากท่านผู้ชมติดตามดู อะโวคาโดค่ะว่า จะได้กินเมื่อไหร่นะคะอืมต้นโตพอสมควรค่ะ โอเคนะคะสวัสดีค่ะ